สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันเบิ้งพี่น้อง ดูดูเจ้าเสือกับเจ้าทองดำเขาขึ้นคุณพ่อเขา ดูสิ ปีนคุณพ่อเขาดูสิ ดูสิดูสิพี่น้อง สองตัวเลยค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเขาแย่งกันขึ้น อันนี้ก็แฟนคลับครูฤทธิ์นะคะ เจ้าทองดำกับเจ้าเสือทองเนี่ยชอบมากชอบครูฤทธิ์ กระโดดขึ้นดูสิ แย่งซีนกัน โอ้ยลูกเอ้ย ดูสิสองตัวเลยค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยโอ้ยหอมแก้มหอมแก้มดูดูพี่น้องดูดูดูหอมแก้มครูฤทธิ์ เอาดูอีกทีดิดูอีกทีดิเอาวิริศดูอีกทีดิ เอาดูสิหอมแก้มดิหอมแก้มดิเอาเอาอีกทีอีกที เอาอีกทีอีกทีใครเนี่ยใครเนี่ยวายวายใครขี้อ้อนเนี่ยวายใครขี้อ้อนเนี่ยเอา เอาใครขี้อ้อนเนี่ยเอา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  เอาเอากลัวกลัวเขาไม่รักเอาเอาเอา แย่งซีนเขาแล้วเอาเอา กลัวเขาไม่รักเอา เอากลัวคุณพ่อไม่รักเอา ขึ้นสองคนเลยเอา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  ได้หลับหรือยังหลับหรือยัง หลับหรือยังหลับหรือยังอะไรจะทำท่าไหนกันสองคนเนี่ยฮะ จะทำอะไรกันโอ้ สงสัยจะสงสัยจะรอเวลานี้มานานแล้วนะพี่ฤทธิ์เห็นแต่น้องขึ้นแล้วตัวเองไม่ได้ขึ้นไง เพราะว่าตัวเองก็เป็นแฟนคลับ เอาพี่นั่งบันไดเออ ขึ้นไปอีกพี่ขึ้นไปอีกโอเค อ๋อ เฮ้ย หยุด
ไปเลยไป
กวาง
ไปดูดิ ไปดู
กวาง
อะไร
กวาง
ไปดูที่เขาทำอะไรกัน
ให้กวาง กวาง หยอกพี่หยอกแรงเกินโอ้ยน่ารักเลยดูเบิ้งพี่น้องเบิ้งโอ้ยทำตาวองแววเลย คุณฤทธิ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อืมโอเคค่ะ ดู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 ว้าย ดูพี่น้องน่าฮักน่าฮักหลาย น่ารักเขาชอบครูฤทธิ์มากตัวนี้เอาเอาตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็จะขึ้นบ้างเอาเอา เอาทำไมฉันไม่ได้ขึ้นประมาณนั้นเลยค่ะไปกัดหางน้องเฮ็ดอย่างดำโอ้โห อันนี้ก็ เกาะติดแจเลยเบิ้งพี่น้องเบิ้ง ง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้ว โอ้ <laughs> น่ารักพี่น้องดู เสือทอง รักคุณพ่อมากแล้วลูก ไปไหนแล้วว้ายสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมผมชื่อเสือทองครับ ปาตาทอนไว้ใครเนี่ยแหละ สวัสดีครับผมชื่อเสือทองครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคงพันตุลากันตอนนี้กินข้าวกินรับประทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาเล่นกับน้องแมวพี่น้อง อีกสักพักก็จะเอาน้องแมวเข้านอน ว้าว จะเสร็จภารกิจ วันนี้ครูพันธ์ได้อัดคลิปการสอน กิจกรรมเดียวค่ะพี่น้อง เพราะว่าครูพันธ์ติดภารกิจไปราชการ ไปประชุมที่เขตค่ะมื้อนี้ ประชุม ประธานชมรมครูภาษาไทยด้วย ก็เลยได้ สอนชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้อง กลับมาจากเขตก็ มาอย่างเร็วเลย ก็ได้มาสอนนักเรียนป หนึ่งอีกหนึ่งชั่วโมง ดีใจประสาน เอาโอ้ อะไรลูกอะไรคืออะไร อ่ะคุณเล็กอ่ะ อ่ะ อะไรลูกอะไรอะไรอ่ะโอ้เป็นไรเนี่ยเป็นไรดูดู เป็นไรลูกเป็นไรฮะ ทำไมจะหาแม่ล่ะไม่ต้องถ่ายหน้าแม่หรอกหน้าแม่ไม่โอเค หน้ามันแป๊บแป๊บเลยเป็นไรลูกเป็นไร หนูง่วงเหรอลูกฮะ อืม เป็นไงลูก แต่มาอ้อนแม่แล้วเหรอ อืม อืมเป็นไรลูกจะนอนเหรอ โอ้ง่วงนอนป่ะเดี๋ยวแม่เอานอนป่ะเดี๋ยวแม่พาหาที่นอนให้นะครับโอ้ลูกแม่ ที่นอนอยู่ไหนนะ ที่นอนอยู่ไหนนะ ผมง่วงแล้วนะครับ ผมง่วงแล้วนะครับมา เอ้า
<laughs> ไปแล้ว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 ไอ้ก็ยิน
คุณฤทธิ์ถ่ายถ่ายจะถ่ายขาอุดเลย ปั๊บนอนลูกนอนอืม อ่านอนลูกแม่นอนอ๋อนอนนอนนอนอะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงใครเอ่ยอยู่ในกรง ป้าป้าลูกมานอนนอนนอนอ่า ไปแล้วพี่น้อง แกล้งอยากนอนไปซื้อแต่บ่นอน นี่ไงสวัสดีครับ ผมชื่อกวางทองครับผมเอ้ยผมชื่ออะไรเนี่ยทองกราวครับ อันนี้ใครเนี่ยใครเนี่ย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 ทองกวาวครับทองกวาวง่วงนอนเหรอลูกเดี๋ยวแม่พานอนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะกับน้องแมวแสนสวย อ้าว พบกันคลิปหน้าดำสวัสดี เอฟ ซี ก่อนลูกสวัสดี เอฟ ซี ก่อนพี่ฤทธิ์อุ้มไว้ พี่ฤทธิ์อุ้มไว้ อุ้มขึ้นมาไว้ก่อน เนี่ยให้สวัสดี เอฟ ซี ก่อนสวัสดีครับผมดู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  วาย วาย สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้น่ารักน่ารักสวัสดีครับ